เอาละครับกลับสู่ประเด็นที่ตั้งใจไว้สำหรับ
สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็คือในจังหวะ
ใช่ค่ะใช้พระ
ใช่พระนำ
<laughs> นำชีวิต
ในจังหวะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชี้ชวนกันเข้าวัด
ค่ะ
เทคผับเขามีเคอร์ฟิวแล้วนะ
ใช่ไม่ต้องนะไปซื้ออาหารรับประทานได้นะคะไม่ต้องไปดื่มไปเต้นไปอะไรนะคะ
เทคผับนี่ก็มีเคอร์ฟิวนะบางจังหวัดเขาก็ห้ามแล้วนะ
อืม
โอเคดังนั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เข้าวัดดีกว่าปกติเข้าวัดนี่เราจะขอพร
ขอพร
ขอมงคลชีวิต
ใช่ค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะ กระตุ้นอยากจะรณรงค์ให้มันเป็นจารีตอย่างใหม่ของผู้คนในสังคม
ค่ะ
นั่นก็คือใช้จังหวะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เข้าวัดไปกราบพระ
อืม
ขอคติธรรมเพื่อนำมาใช้เป็นเข็มทิศในการนำทางชีวิต
ใช่อย่างน้อยช่วงจังหวะหนึ่งตอนเข้าวัดจิตจะได้นิ่ง
ไอ้เรื่องขอพรขอให้รวยขอให้รวย
เอาหน้าสุขใจเล็กๆขอหน่อยั
ม นก็เท่านั้นน่ะมันไม่ใช่สาระ
เออ
จะรวยไม่รวยอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ประเทศ
เออแต่มันก็ต้องขอไงมันดีต่อใจดีต่อใจเข้าใจไหมว่าดีต่อใจอ่ะอ่ะไปฟังแล้วกันว่าวันนี้
ครับแต่สิ่งที่จับต้องได้เลยนะครับ
อืม
และอยากจะรณรงค์ให้เป็นจารีตใหม่ๆก็คือ เข้าวัดกราบพระขอคติธรรมเพื่อนำมาใช้เป็นเข็มทิศในการนำทางชีวิตเมื่อวานเราชี้ชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปกราบหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
สิ่งที่ได้จากหลวงพ่อคูณก็คือ ธรรมะผู้นำ
ใช่การเป็นผู้นำต้องทำตัวอย่างไรจะได้รู้ไว้
ผู้นำไม่ว่าจะผู้นำครอบครัวผู้นำสังคมผู้นำประเทศ
อืม
เหมือนกันหมด
ค่ะ
ต้องมีธรรมะข้อเดียวกันนั่นก็คือต้องทำตัวให้เหมือนกระโถน
อืม
วันนี้จะชี้ชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปกราบท่านพุทธทาส
ค่ะ
ขอคติธรรมในการนำทางชีวิตในปี 2564
ค่ะ
คติธรรมวันนี้จากท่านพุทธทาส
ค่ะว่าได้เรื่อง
ว่าด้วยเรื่องอะไร
เออ
ไปกราบนมัสการ เชิญครับ
จากพุทธทาสภิกขุถึงคนไทย
มีชายหนึ่งลิงหนึ่งอยู่ด้วยกัน คนก็รักลิงนั้นเป็นหนักหนา ลิงก็รักคนจัดเต็มอัตรา ทั้งสองเรารักกันนั้นเกินดู มาวันหนึ่งคนนั้นนอนหลับไป แมลงวันมาไต่ที่กกหู ลิงคิดว่าไอ้นี่ยวนกวนเพื่อนกู จะต้องบูให้ตายอ้ายอัปรี ฉวยดุ้นไม้มาเงื้อขึ้นสองมือ ฟาดลงไปเต็มตื้อแมลงวันหนี ฝ่ายเพื่อนรักดิ้นชักไปหลายที ดูเถิดนี่ความรักของอวิชชา ท่านพุทธทาสภิกขุ ภิกษุผู้ฟื้นฟูแก่นแห่งพุทธศาสนาของไทยและของโลก
ครับ
ค่ะ
สาธุสาธุ สาธุได้คติธรรมในการที่จะนำมาใช้เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตนะ
อันนี้มีประโยชน์มากๆนะความรักของอวิชชาเนี่ย
ความรักของอวิชชา
บางคนหลงไง
ความรักของอวิชชา
รักแล้วหลงไง
ความรักของอวิชชาใช้ได้กับ ทุกสถานการณ์ทุกผู้คนทุกกลุ่ม
อืม
ใช้ได้กับทั้งในมิติทางการเมืองทางสังคม
อืม ค่ะ
ใช้ได้หมดนะ
ดูไว้รักมากแล้วก็ไม้ตีไปกกหูแล้วเป็นไงคะแมงวันไปไหนคะแล้วใครดิ้นคะ
มีสองประเด็น
นั่นแหละอืม
ประเด็นที่หนึ่งว่ากันด้วยเรื่องความรักกับความหลง
อืม
เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ความรักมันทำให้ชีวิตแจ่มใส ความรักทำให้ชีวิตเบิกบาน
อืม
ความรักทำให้ชีวิตมีพลัง แต่ไอ้ความหลงนี่แหละ มันทำให้สติมืดบอดเมื่อสติมืดบอดเนี่ย
อืม
ปัญญามันก็ดับเมื่อปัญญามันก็ดับอะไรที่เป็นด้านลบแก่ชีวิตแก่ธุรกิจแก่สังคมแก่ครอบครัวแก่ประเทศมันก็บังเกิด
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเห็นตามนั้นเลยค่ะ
เช่น หลงทักษิณ สังคมก็มีปัญหาเช่นหลงลุงตู่ทักษิณก็มีปัญหา
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับนะครับนะครับ
อืม
อีกประเด็นที่ได้จากท่านพุทธทาสก็คือรักให้ถูกทาง
อืม
รูปแบบรัก รูปแบบความรักก็สำคัญนะ
อืม
รักให้ถูกต้องรักให้ถูกทางรูปแบบความรัก นะครับ
อืม
ว่ากันประมาณนั้นก็แล้วกันสอดคล้องกับสังคมสอดคล้องกับสถานการณ์การเมืองยุคนี้ไหมครับ
ค่ะก็ใช้ได้ประโยชน์นะคะบอกตรงๆว่าทุกยุคทุกสมัยฟังกันดีๆแล้วไปคิดวิเคราะห์นะคะเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหจะหดหู่กันไปถึงไหนมีข่าวดีบ้างสิมีข่าวดีบ้าง
ครับครับ
ปีใหม่แล้วอยากได้ยินข่าวดีๆ